ครับผมทำนะวันนี้ ผมไม่ได้อัดคลิปเกมนะ เพราะว่าผมเพิ่งไปฉีดไฟเซอร์มา เข็มหนึ่ง โอเค ฝนตกด้วยแหละ เน็ตบ้านปลิวแน่นอน โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ โอเค มา เดี๋ยวเล่า คุณทรงพลังในคลิปนี้ คุณทรงพลังได้ทั้งหมด 448 ยอดดูในคลิปปักธง X Zone ครับทุกคนนะ ก็โอเค ไม่มีอะไรมากครับผม ไปกันเลย โอเคครับผม คลิปหน้ามีคลิปปักธงนะ เดี๋ยวผมจะลงโซนไปทักหาปักธงคลิปหน้า หลังจากที่ผมหายจาก คลิปไฟเซอร์ ไฟเซอร์ทำลิสต์นะ โอเค ไปละปวดหัว